น้อมกราบพระครูโพธิรักษ์สมณะและสิกขามาทุกรูปกราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนน้อมกราบครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะวันนี้ขอส่งการบ้านเรื่อง ลืมโทรศัพท์เมื่อวานลืมโทรศัพท์อยู่ที่ชมัยค่ะ พอรถออกแล้วก่อนจะหลับก็สมองคิดว่าพรุ่งนี้ผมจะส่งการบ้าน ก็เลยนึกได้เอาแล้วโทรศัพท์ล่ะ ก็เลย เพิ่งรู้ว่าลืมโทรศัพท์ ก็เลยแจ้งหมู่มิตรในรถว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ชมัยพี่น้องก็ช่วยกันใหญ่เลยค่ะ ช่วยกันประสานติดต่อให้ก็เลย น้องเอ ก็ติดต่อทางนี้พี่ตาดำก็ติดต่อทางนี้ก็เลยได้ที่พี่ตาดำค่ะให้กาด ช่วยไปเก็บให้โทรศัพท์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้คนเขาก็แซวว่า เป็นสื่อทำไมลืมโทรศัพท์ได้ยินก็ไม่ได้อะไรแต่น้องบุญอ่ะเขาพูดให้กำลังใจดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่า อาดวงใจ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องเป็นกังวลไม่ต้องอะไรแม่น้องบุญยังลืมเลยค่ะเขาว่าอย่างเงี้ยก็ทำให้โอ้โหขนาดเด็ก ยังคิดได้อย่างนี้เลยเราก็เลย แบบว่ามีกำลังใจแต่ไม่ได้กังวลเรื่องโทรศัพท์ จะหายไม่หายแต่ถ้าหายก็เรื่องใหญ่งานเข้าเพราะว่าข้างในมีบัตรประชาชนด้วยค่ะ แต่กังวลเรื่องที่ว่า ฉันจะนอนหลับไม่หลับ <laughs> ไม่มีโทรศัพท์เล่นก่อนนอนแค่นี้แหละค่ะก็เลยอยากตั้งว่าให้มีสติมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าไปช่วยขนของขึ้นรถ ขึ้นช่วยงานคนอื่นแต่งานตัวเองอ่ะหลุดลืมค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
โอ้ยเรื่องลืมนี่ไม่ได้ง่ายหรอกมันลืมเข้าใจไหม มันไม่ได้ง่ายนะ <laughs> ถามทั้งห้องดูดิไอ้สตินี่ก็อยากจะมีอยู่หรอกแต่เวลาเว้นลืมอะสติมันหายทุกคนแหละ ดังนั้นนี่ชาร์จนะถ้าชาร์จโทรศัพท์ หรืออะไรไว้ที่ชมัยเนี่ยมันหนีออกจากตรงนั้นได้ไหมทุกคนฮะเอาความเป็นจริงดิ
ไม่ได้ค่ะครู
ยากค่ะต้องชาร์จทุกวันเลยค่ะ เมื่อคื
ใช่ถ้าชาร์จโทรศัพท์ไว้นี่
นชาร์จอี power bank ไว้
มันหนี มันหนีได้ไหม
ต้องมีสติต้องนึกจริงๆเลยอะ <laughs> ตอนจะ
มันหนีได้ไหมโทรศัพท์
ตอนจะเดินกลับโอ้มันบอกว่ามันต้องทำอันนี้ก่อนเลยอ่ะเป็นสิ่งที่ต้องนั่นเลยนั่นลืมกันได้ค่ะ
ไอ้ถ้า power bank อ่ะเราหนีได้แต่ถ้าโทรศัพท์เราชาร์จ ที่ชมัยนี้พี่น้องว่ามันจะหนีจากโทรศัพท์ได้ไหมหรือมันต้องเฝ้า
เฝ้าค่ะ <laughs> คุณลุงยิ่งของพวกเรา
ฮะ
มันไม่กล้าแม้แต่จะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จด้วยซ้ำ
เออใช่กิฟก็ไม่ใช่กล้าชาร์จโทรศัพท์นะ ผู้คนพลุกพล่านแบบนั้นน่ะ ผู้คนพลุกพล่านมากทำไมถึงกล้าชาร์จโทรศัพท์และทำไมถึงกล้าไม่นั่งเฝ้า
คือตอนแรกก็อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงบริเวณนั้นคือเรากำลังจะกลับกันแล้วค่ะ แล้วก็ เก็บของจะเตรียมขึ้นรถอะค่ะก็เลย
อ่า
เก็บของเก็บของช่วยของเก็บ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 เสร็จปุ๊บ สติลืมของตัวเองค่ะ ลืมที่จะถอดมันขึ้นวิ่งขึ้นรถอะค่ะ
นั่นแหละนะ ทุกคนแหละนะคะไม่ใช่แค่อะไรใจดีจริงนะ ถ้าตัวเองชาร์จโทรศัพท์ในที่คนพลุกพล่านพลุกพล่านนี่หลายหน้าหลายตาไม่รู้ใครเป็นใครถ้าตัวเองกล้าที่จะทิ้งเป้าถ้าตัวเองกล้าที่จะชาร์จตัวเองต้องกล้าที่จะนั่งเฝ้านะมันเสมือนกระเป๋า
ค่ะ
เสมือนกระเป๋าเงินนั่นแหละกระเป๋าเงินของตัวเองอ่ะที่ถือมาด้วยมันกล้าตั้งทิ้งไหมนะทุกคนมันกล้าทิ้งไว้ไหมโดยไม่มีคนเฝ้ามันกล้าไหม
ไม่กล้าค่ะต้อง ดู ไม่ให้คลาดสายตาเลยค่ะ
มัน
ไม่กล้าไม่กล้าทิ้งค่ะ
เออของสมบัติ อันที่มีค่ามีราคา อาใจดีจริงก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะ ดังนั้นนี่ของที่มีค่ามีราคาเอ๊ะหรือว่า เอ๊ะแต่ถ้าโทรศัพท์เครื่องละ500เออก็ทิ้งได้อยู่เหมือนกันนะ500เปล่าก็ชาร์จก็
ไม่ค่ะ
ไม่ได้กลัวว่าจะหายนะถ้า500อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่500หรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าโทรศัพท์จะพังแหล่ไม่พังแหล่หรือว่าแตกยับเยินเอออันเนี้ยโอเคเราไม่ซีเรียสหายก็ได้ ถูกไหม
ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไหมโทรศัพท์จะพังแหล่ไม่พังแหล่เหมือนที่กิ๊บพูดไหม
ไม่ค่ะคือใจจริงนี่ ขี้ลืมค่ะจนพ่อบ้านบอกว่า เธอลืมทุกอย่างทำไมเธอไม่ลืมผมบ้างวะ ไปไหนก็ลืม
เออทำไมไม่ลืม ทำไมไม่ลืมบ้างเฮ้ยลืมเธออันที่ควรลืมทำไมไม่ลืมเอาเรื่องความขี้ลืมเนี่ยแล้วมันพูดไม่ได้หรอกนะ มันไม่มีใครอยากจะลืมหรอก ในเมื่อเราเป็นคนที่ลืมประจำลืมนั้นลืมนี้ นะคะแล้วลืมกระเป๋าตังค์ ไว้บ้างไหม
ลืมหมดค่ะ
ลืมหมด
เคยลืมกระเป๋าเคยลืมกระเป๋าตังค์คือตอนสาวๆยังมาทำงานกรุงเทพพ่อแม่ก็ส่งขึ้นรถทัวร์ พอขึ้นรถทัวร์ไปนั่งเสร็จ
อ่า
ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองลืมกระเป๋า พอถึงสายใต้เอ้าแล้วกระเป๋า สะพายฉันที่ใส่ตังค์อ่ะ ยังอยู่กับพ่อกับแม่ที่บ้านเลยค่ะ แต่ดีที่ว่า เราจะกลับยังไงทีนี้ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปที่โรงแรมแล้วก็ไปขอยืมตังค์เบลหน้าโรงแรมก่อนจ่ายค่าแท็กซี่ค่ะ
อ๋อเอาให้เพื่อนช่วยเอาดูดิใครมี วิธีจะช่วยนะถ้าลืมเยอะแยะขนาดนี้เอาเผื่อเพื่อนมีไอเดียดีๆเชิญพี่น้องค่ะ
คงจะมีกระเป๋าคาดเอวใบเล็กไว้ใส่สำหรับโทรศัพท์ บางทีก็ใส่เงินบ้างค่ะ เพราะว่าบางทีเราสะพายกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยเวลาทำกิจกรรมมันไม่สะดวกเราก็ต้องวางไว้แต่ว่าถ้ามีคาดเอวไว้ค่ะเราสามารถหยิบเอามาใช้ได้ตลอดแล้วก็ไม่หายด้วยค่ะ สาธุค่ะ
ตอนอันนี้เคยทำตอนนั้นนะพี่จะเล่าให้ฟังอาจจะจริงๆอ่ะซื้อกระเป๋าคาดแบบนั้นแหละค่ะตอน แล้วก็ทีนี้ก็นั่งรถเมล์ เพราะรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ลืมทีนี้พอคาดแล้วพอนั่งรถเมล์แล้วก็ มันติดพุงก็เลยถอดออกมาตั้งไว้ข้างๆ แล้วพอลงจากรถเมล์กระเป๋ารถเมล์บอกว่า น้องน้องน้องลืมกระเป๋าว่าดีนะที่กระเป๋ารถเมล์เห็นก่อนขนาดเอามาคาดเอวยังลืมเลยค่ะ
โหเป็นมาก ขอโอกาสค่ะ ของกบนี่ พ่อกบจะปลูกฝังไว้ว่า เวลาจะลุกจากตรงไหนหรือจะออกจากที่ตรงไหน ให้ คิดให้ถามตัวเองในใจตลอดว่า ลืมอะไรเปล่าลืมอะไรเปล่าแล้วก็ คำดูที่ตัวว่าอันนี้ได้อันนี้โอ้เป๋าตังอยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่ค่ะก็จะทำแบบนี้ตลอดค่ะมันก็ช่วยได้ไม่ค่อยลืมค่ะ ค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะสาธุค่ะ
ขอโอกาสค่ะ ป้าหมวยก็ใช้วิธี ทำกระเป๋าเพิ่มค่ะ สองข้างเลย ไม่ว่าเราจะใส่ผ้าถุงหรือกางเกงเราก็ เย็บกระเป๋าลูกใหญ่ๆเลยแล้วแถมมีซิปอีกค่ะแล้วทีนี้เราก็กระเป๋าข้างหนึ่งก็ใส่สตางค์อีกข้างหนึ่งก็ใส่โทรศัพท์โอ๊ยไปไหนก็สบายติดตัวเราค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
ขอโอกาสค่ะ ป้าเพียรก็ใช้กระเป๋าคาดเอวนะคะกระเป๋าคาดเอวแต่เอาแบบบางๆอ่ะ แบบที่แค่ใส่โทรศัพท์กับใส่บัตรประชาชนน่ะจ้ะมันก็จะไม่หนักมาก แล้วไอ้ส่วนอย่างอื่นก็ใส่กระเป๋าเป้ไปมันถ้าเกิดว่ามันลืมมันก็ไม่เสียหายอะไรมากอ่ะจ้ะใช้คาดเอวบางๆค่ะอาใจดีจริงติดตัวไว้ตลอดเพราะว่าป้าเพียรก็ขี้ลืมเหมือนกัน
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะไปหาซื้อค่ะ
ก็ของบิวก็ ไม่ลืมเหมือนกันค่ะแต่ว่ารู้สาเหตุค่ะก็เพราะว่าเราอะ ชอบทำหลายอย่างค่ะบางทีมันคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะทำเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแก้ไขด้วยการหาสมุดเล็กๆหรือว่าหาโทรศัพท์อะไรสักอย่างที่มาเขียน จดเอาไว้อะค่ะสมมุติว่าคิดอะไรออกแล้วจากจะทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็มาจดเอาไว้เนาะ เพื่อให้มันลบไอ้ของใหม่ที่มันอยากจะทำอะค่ะเขาเพื่อไม่ให้มันมาลบหัวค่ะแล้วมันทำให้เราลืมไอ้สิ่งที่ทำกำลังจะทำ ในเวลา ปัจจุบันน่ะก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะหรือวิธีหนึ่งก็คือตั้งปลุกค่ะก็คือเอาโทรศัพท์เนี่ยค่ะก็มาปลุกเอาไว้ว่าเราอย่าลืมอันนี้อันนี้อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อให้เวลามันถึงเวลาเนี่ยมันก็จะ เด้งขึ้นมาเตือนให้เราสมมติว่าเราจะต้องออกจากตรงเนี้ยลุกจากตรงเนี้ยตอนกี่โมงอะไรเงี้ยเราถึงปลายทางเราจะลุกละ ก่อนเวลาที่มันจะถึงนะคะเราก็ตั้งปลุกเอาไว้ค่ะเพื่อเขียนเอาไว้ว่าตรวจสัมภาระอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็พอสมมติว่าพอเราจะเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะได้โผล่ขึ้นมาแล้วก็พูด ข้อความอะไรอย่างเงี้ยค่ะเตือนเราว่าเฮ้ยให้เราระวังว่าเฮ้ยเราต้องตรวจก่อนลุกจากตรงนี้เพื่อให้เราจำได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ของพี่อะเมื่อก่อนพี่ก็มีกระเป๋าหลายใบพอตอนหลังนี้ก็เอาแค่ใบเดียวก็จะได้จะเอาติดตัวไปตลอดค่ะน้องแกดีจริง
เป็นฟัง ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอโอกาสค่ะพี่ใจดีจริงไอ้ขี้ลืมนี้อ้อยก็เป็นคนขี้ลืมนะคะแต่ว่าพอรู้ว่าตัวเองขี้ลืม เพราะว่าแม้กระทั่งว่าไปซื้อของเวลาเราเอาเงินแบงค์พันแบงค์500แบงค์ร้อยซื้อของ พอเราได้ของเสร็จ เราก็จะลืมเงินทอนตลอดแม่ค้าก็จะเรียกว่าลืมบางทีเราซื้อของ เรายังลืมหยิบเอาของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็เลยมา ไอ้ตั้งสติกับที่ว่าลืมของบ่อยๆแบบนี้ค่ะ อย่างกับที่ว่าไอ้พอเรารู้ว่าเราจะวางอะไรอย่างเช่นที่อย่างกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะก็เคยลืมแบบอาจจะจริงว่า ก่อนที่เวลาเราจะวางอ่ะเราจะลืมตลอดเราจะไม่มีสติ เราจะต้องมาแก้ตรงที่ว่าคือพอเรา บอกว่าเราจะวางนะ เราก็เอ้ยถ้าลืมถ้าวางทีไรก็ลืมทุกทีเราก็มาเตือนตัวเองตรงนี้ก็คือ ไม่วาง ก็คือถือให้ถือไว้ไม่วางแล้วก็ ของอะไรที่เรา วางไว้ในบ้านที่เราก็เคยลืมแล้วเคยหาของสิ่งนั้นอะหลายๆรอบ ทีนี้ก็มา เอาใหม่ของอันนี้เคยวางตรงนี้ก็วางตรงนี้ไม่ต้องไปอยากวางตรงไหนก็วางแล้วตอนวางอ่ะ เราเคยคิดว่าอันนี้อยู่ตรงนี้นะ เตือนตัวเองอ่ะเหมือนตัวเองจะความจำดีน่ะแต่พอเราไปทำอย่างอื่นแล้วเราวนกลับมาหามันก็ลืมทุกที ก็เลย เอาเป็นจุดๆถ้าเป็นกุญแจบ้านกุญแจรถตรงนี้ ถ้าเป็นของใช้อันนี้เอาไว้ตรงนี้ คือเป็นที่ที่ประจำเสมอเนี่ยมันจะเตือนว่าอันนี้มันเคยอยู่ตรงนี้มันจะดิ่งไปตรงนั้นแล้วมันจะไม่ลืม เนี่ยค่ะอ้อยใช้วิธีนี้ ก็ดีขึ้นค่ะก็ลองเอาไปฝึกใช้ดูว่าอันไหนมันเข้ากับตัวเองยากง่ายยังไงค่ะก็ส่งกำลังใจค่ะอาจจะดีจริงสู้ๆค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวหมดยัง
ขอโอกาสค่ะ
อ้าวเชิญค่ะ
ค่ะพี่หนิงหนิงก็เป็นนะคะ อาใจดีจริงเมื่อวานนี้เองก็ลืมกุญแจคาไว้ที่หน้าประตู แม่บ้านก็มาบอกให้แต่ก็ประมาณเกือบครึ่งวันไปแล้ว ยังนึกไม่ออกเลยว่าลืมกุญแจเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวสาธุค่ะ เอาไปก็ไม่รู้กิ๊บก็ไม่รู้จะให้แก้ยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตอบไม่ได้เหมือนกันเอาไปเพื่อนๆบอกนั่นแหละนะคะเอาไปลองทำนะ เออใช่เพราะถ้าคนลืมประจำเนี่ยนะ
ค่ะคุณ
ไม่ใช่กิ๊บไม่เคยลืมกิ๊บก็ลืมแต่ว่าเอาตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ไปต่อดีกว่านะ
ขอการนิดนึงค่ะ
เอาเลยค่ะ
อาจจะดีจริงเรื่องลืมเนาะเมื่อก่อนก็ชอบลืมแต่พอดีมีสิ่งที่จะต้องจำเยอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องการวางของเพราะว่าที่บ้านจะมีของเยอะ จะใช้วิธีกำหนดค่ะ เรากำหนดเราวางตรงนี้ปุ๊บแต่เราอย่าเพิ่งผละไปเราจะกำหนดว่า ตรงนี้นะสถานที่นี้นะเราวางไว้เหมือนเป็นการกำหนดจิตนะคะว่าเราวางสิ่งนี้ไว้ตรงนี้แล้วก็ใช้วิธี คือมีสตินิดนึงอะว่ามันช้าลงนิดนึงว่าเราวางไอ้นี่ไว้ตรงนี้นะแล้วเราก็จะจำเขาไว้เหมือนกับสั่งสมองหรือสั่งใจตัวเองอะว่าเราวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เราก็ไปทำอย่างอื่นแต่ว่าเวลาที่เราการชีวิตประจำวันในการวางของเนี่ยค่ะก็ใช้เทคนิคของเหมือนกับน้องอ้อยใจเมตตานะคะว่าวางให้เป็นสัดส่วนกุญแจไว้กับกุญแจนะ อันนี้ไว้กับอันนี้นะอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราหาง่ายขึ้น กรณีฉุกเฉินอย่างเช่นเราไปอยู่ที่สาธารณะหรืออะไรเนี่ยต้องมีสตินิดนึงอะว่าตรงนี้นะบอกตัวเองย้ำลงไปเงี้ยมันจะช่วยได้ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอโอกาสนะคะ ถ้าเกิดใครที่มาชมัยกันแล้ว ถ้าเจอใจดี จริงก็ทักบ้างนะคะ เพราะบางทีใจดีจริงจำไม่ได้เดี๋ยวไม่รู้จักกันนะคะ ค่ะ ทักกันได้นะคะ
คงก็ต้องขออภัยอาใจดีจริงด้วยนะคะครูเมื่อวานคงก็เป็นแรงเหนี่ยวนำเรื่องลืมโทรศัพท์เหมือนกันค่ะตัวเองก็ลืมไปครึ่งวันค่ะจนลูกน้องทนไม่ไหวบอกให้รีบกลับไปเอานะค่ะถึงได้ต้องเอามาเอาค่ะเพราะว่าจริงๆก็อยากจะฝึกว่าไม่มีโทรศัพท์ในชีวิตบ้างแต่คนรอบข้างไม่ยอมค่ะก็เลยเราต้องเป็นฝ่ายยอมแทนค่ะ
อ่ะ
แล้วก็ขออภัยอาใจดีจริงด้วยวันนั้นคงจำอาไม่ได้ค่ะคงก็ถามพี่จิ๋วคนนั้นใครเหรออย่างเงี้ยค่ะก็กล่าวขออภัยด้วยค่ะวันนั้นก็ลืมถ่ายภาพอาไว้ด้วยค่ะสาธุค่ะคราวหน้าไม่ลืมแล้วค่ะรู้จักแล้วค่ะ
อ๋อ สาธุค่ะไม่เป็นไรค่ะต่างคนต่างก็ลืมเหมือนกันค่ะ คือฟังแต่เสียงนะคะ ก็เลยยิ่งอาใจดีจริงนี่ถ้าเขาถามว่ารู้จักคนนั้นไหมคนนี้ไหมบางทีคุยกับเขาอยู่ยังบอกไม่รู้จักเลยค่ะ เพราะว่าลืมถามชื่อมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถามหน่อยดิไอ้ลืมเยอะๆอย่างเงี้ย ทุกข์ไหมกับที่ตัวเองเป็นคนลืมเยอะๆอย่างเงี้ย
ทุกข์ค่ะ
ทุกนี่ยังไงอยากได้อะไร ฮะ
อยากได้ว่า ทำไมไม่มีสติเลยเธอ ถามกิเลสอยู่ ทำไมเธอไม่มีสติเลยเธอมาคิดอะไรอยู่ทำไมเธอไม่อยู่กับปัจจุบัน แต่พอมาฟังหมู่กลุ่มพูดอย่างนี้แล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
อยากมีสติไม่อยากเป็นคนขี้ลืมไม่อยากได้อันนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
ไม่อยากได้อันนี้ได้มากี่ปีแล้วอะแบบนี้
โอ้ได้มาทั้งชีวิตเลย
ไม่ได้มาทั้งชีวิตยังจะไม่อยากได้มันอีกหรือ
<laughs>
ฮะ
อยากได้แล้วกันอยากได้แล้วค่ะ
โอ้ยเหมือนกิฟเนี่ยกิฟเป็นของกิฟแบบนี้ กิฟก็ต้องมีความสุขและยินดีกับกิฟที่เป็นแบบนี้ นะ
อ๋อค่ะ
ตัวเอง เป็นคนลืมบ่อยตัวเองก็ต้องมีความสุขกับสิ่งที่ลืม ดังนั้นเนี่ยโอ้เขาให้ทิ้งสมบัติไง
อ๋อ
ลืมนั่นลืมนี่ก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องพกสมบัติเยอะ
อ๋อ
เราจะได้ไม่ต้องพกของที่เกินความจำเป็นเยอะอะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ก็ดีเหมือนกันนะเออมันเป็นข้อดีเหมือนกันนะเราไม่ต้องสร้างอะไรนะบางคนนี่เวลามาเนี่ยโอ้ยไม่รู้หอบอะไรมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องหอบมาเยอะ
คือ
นะคะหอบ มานิดเดียวนะคะเพราะเราเป็นคนลืม ดังนั้นเราก็เอามาเท่าแต่น้อย นะไม่ต้องหอบอีลุงตุงนางอยู่นะ มันเป็นข้อดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
นะคะกระเป๋าไม่ต้องมีหรอก เราขี้ลืม เออเอาตังค์ใส่ในเสื้อเสียใส่ในกางเกงเสียกระเป๋าก็เอาไม่ต้องเอาอ่ะไม่ต้องมีกับเขา มือถือเหรอก็ไม่ต้องมีก็ได้เพราะลืมอ่ะลืมประจำมือถือก็ไม่ต้องมีเอาไว้ที่สวนสามนั่นแหละ ไม่ต้องเอามา
ลืมของบนรถทัวร์ก็บ่อยค่ะลืมของบนรถทัวร์ก็บ่อยค่ะ
เอาแต่หัว เออก็ดี เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าลืมบ่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นอย่างนี้มาทั้งชีวิต มันยังไม่ชินอีกเหรอทั้งชีวิตแล้ว มันจะได้ทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องพกอะไรเยอะ ไม่ต้องพกอะไรเยอะเพราะเราเป็นคนลืมไงเราจะได้เหลือแต่ตัวกับเสื้อผ้าที่มันติดตัวเราถูกไหม
ค่ะ
เออเอาแต่แบบเสื้อผ้าแล้วไอ้ของที่ติดตัวเรา นะคะอันนี้ก็จะทำให้ เคลื่อนตัวคล่องขึ้นนะดีไหม
ดีค่ะ
เออหรือว่ามีของอีลุงตุงนางอยู่มีไหม
อ๋อประจำค่ะทั้งคนนู่นคนนี่ ถ้ามาตอนนั้น
เอ้า ตัวเองเป็นคนขี้ลืมของอีลุงตุงนางก็ต้องเอาทิ้งไปอย่ามาหอบอยู่นะ
พ่อบ้านยังเคยพูดว่าเธอไปไหนไปกระเป๋าใบ
นะคะ
สะพายใบเดียวใบเล็กๆไม่ได้เหรอ คือไปแบบสบายๆนะพ่อบ้านพูดประจำค่ะ แต่เราคิดเป็นแม่บ้านเราก็คิดว่าเดี๋ยวโน่นนี่นั่นคิดไปเรื่อย
คิดว่า
เคยมี
เอางี้ คิดเอางี้ให้อาใจดีจริงเอาการบ้านไปทำดีกว่าไม่งั้นส่งการบ้านกับเมเหระนะกินข้าวกี่มื้อทุกวันนี้
ค่ะ สองมื้อค่ะ
สองมื้อจุบจิบมีไหม
มีค่ะ
อ๋อเขาเรียกกินทั้งวันแหละถ้าแบบนั้นนะ <laughs> ฮะ กินทั้งวันนะดิมันจะเรียกมื้อได้ไงฮะแล้วมาอยู่ชะไมนี่ทั้งวันไหม
โอ้ยิ่ง กิเลสเยอะค่ะแต่ว่าพยายาม บังคับอยู่ค่ะ
เออทั้งวันเปล่าชะไมอ่ะ
ทำไมเหรอ ก็ลดลงเยอะนะคะถ้าไม่หิวก็ไม่ทานค่ะ
ใช่ ให้โจทย์ อ๋อให้โจทย์นี้ดีกว่า กินข้าวเป็นมื้อเป็นคราวแล้วก็เอาจุบจิบเนี่ยเลิกได้ไหม
ค่ะ สิบเหรอคะได้ค่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าศีลคุณไม่ได้นะ คุณแก้อะไรคุณแก้พฤติกรรมคุณแก้อะไรไม่ได้หรอกถ้าศีลคุณไม่ได้ คุณต้องทำศีลนะคะเอาเรื่องกินข้าวจับเรื่องกินข้าวก่อน นะคะ
ค่ะ
จุบจิบนี้จะหยุดไว้หรือจะเลิก
ค่ะ จะเลิกค่ะ
เออตั้งศีลเลิกจุบจิบ กินข้าวจะกินเช้าเที่ยงเย็นจะกินเป็นมื้อเป็นคราวสองมื้อสามมื้อแล้วไม่ว่าเลยแต่ให้เลิกจุบจิบไปก่อนนะ
ค่ะ
ไม่กินเนื้อสัตว์นมไข่เปล่าเนี่ย
ไม่กินตั้งครบปีก็เดือนหน้าแล้วค่ะตั้งแต่มาชะไมเนี่ยแหละค่ะ
อ่าโอเคดีแล้วดีแล้วเอาศีลไปทำเลิกกินจุบจิบจะกินสองมื้อก็สองจะกินสามก็สาม เอาอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอออยากทำไหมล่ะ
อยากค่ะถ้าเพื่อนเพื่อนเห็นก็ช่วยเตือนด้วยนะคะ
เอายังจะเตือนอีกเหรอ อยากพัฒนาตัวเองไหม
<laughs> หมายถึงว่า ไม่ทำไมกิเลสมันเยอะค่ะแต่ถ้าเกิดเห็นใจดีจริงกำลังจะหยิบกิเลสตัวเอง
อยากพัฒนาตัวเองไหม
อยากค่ะ
อ่าศีลนี่ถามศีลเนี่ยเวลาเราตั้งตัวเดียวเนี่ย มันจะลืมไหมทุกคน ถ้าตั้งตัวเดียวพอตัวอื่นยังไม่ต้องทำพี่น้องว่าศีลนี่ถ้าตั้งขึ้นมาตัวเดียวนี่พี่น้องว่ามันจะลืมไหม
ไม่ลืมค่ะคุณลูก
ไม่ลืมค่ะ
ศีลเนี่ยนะไม่ใช่แค่ตั้งเฉยๆนะแต่จิตวิญญาณมันหยั่งลงแล้วว่าศีลข้อนี้คือจิตวิญญาณของฉัน เข้าใจไหม ศีลข้อนี้คือจิตวิญญาณของฉันมันจะเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณ ตั้งให้ถึงจิตวิญญาณ เข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าใครตั้งศีลไม่ถึงจิตวิญญาณแล้วลืมศีลตัวเองนะ คุณเข้าไม่ถึงศีล นะคะเข้าไม่ถึงจิตวิญญาณตัวเองคุณพัฒนามันไม่ไปไม่มาหรอก นะคะศีลกับจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวในสิ่งที่คุณตั้ง จิตวิญญาณคุณเป็นยังไงศีลคุณเป็นอย่างนั้นในเรื่องที่คุณตั้ง แล้วทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เป็นไงพี่น้อง พี่น้องจะสะดุดล้ม100 ครั้งพี่น้องมันจะลืมไหมจิตวิญญาณตัวเองถ้าทำเหมือนที่กิ๊บบอก
ไม่ลืมค่ะคุณลูก
อาใจดีจริงเอาไปทำนะ
ค่ะ
โอเคศีลกับจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียว นะคะเสมือนหน้ามือกับหลังมือเสมือนหลังมือก็ต้องมีหน้ามือ มีหน้ามือก็ต้องมีหลังมือมันแยกกันไม่ได้ นะในสิ่งที่ตัวเองทำ นะคะให้เป็นหนึ่งเดียวกัน นะแล้วทำทีละข้อทำทีละชิ้น แล้วคุณจะไปต่อได้ อ้าวติดตาม เอามาเล่านะแล้วทีนี้ส่งการบ้านส่งแต่เรื่องนี้นะเรื่องจุบจิบจุบจิบนี่แหละส่งเรื่องนี้เรื่องเดียว โอเคไหม
โอเคค่ะ
จองส่งการบ้านก็เป็นยังไงจุบจิบผ่านไหมวันนี้ มันอยากจุบจิบอะไรตอนไหนอะไรยังไงเอาเรื่องนี้มาส่ง
ค่ะ
อ้าวสาธุค่ะเริ่มเลยนะเริ่มเลยเปล่าวันเนี้ย
เริ่มเลยค่ะ
แล้วพลังชีวิตไปไหนเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยนะเราจะมีพลังชีวิตเป็นของตัวเองนะ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องตรวจดูนะว่าเวลาเราพูดพลังชีวิตเรา มันเป็นยังไง รู้จักพลังชีวิตไหมเหมือนกิ๊บพูดเนี่ยสัมผัสพลังชีวิตได้ไหมทุกคน
ได้ค่ะครู
พลังชีวิตกิ๊บเป็นยังไง
แข็งแรงสดชื่นค่ะครู มีพลังค่ะ
สัมผัสได้อย่างงี้คนอื่นสัมผัสว่าได้ยังไง
เบิกบานค่ะ
เบิกบาน อ่อนโยนแล้วก็อ่อนโยนแต่เข้มแข็งค่ะแล้วก็มันเป็นพลังดึงดูดดีค่ะ ให้เราอยากทำตามค่ะ
คนเรา นะคะคนเราจะมีพลังชีวิตเป็นของตัวเอง ปลุกมันขึ้นมาอย่าพูดแล้วแบบเอื่อยๆพูดแล้วพลังชีวิตไม่รู้อยู่ไหนพลังชีวิตมันพลังชีวิตมันไม่มีมันจะไปยังไงแล้ว ปลุกมันขึ้นมาพลังชีวิตคือความกระปรี้กระเป๋า นะคะคือความกระปรี้กระเป๋า คือพลังหนุ่มสาว อายุจะมากช่างหัวมัน แต่พลังชีวิตคือพลังหนุ่มสาวรู้ไหม หรือว่าพลังชีวิตแก่ตามด้วยอ่ะ ปล่อยมันแก่ได้ไหมเนี่ยแต่ละคนพูดมานี่เรา พลังชีวิตบางคนก็หนุ่มสาวนะ บางคนปล่อยพลังชีวิตตัวเองแก่ตามอายุเข้าท่าไหมเนี่ย
ไม่เข้าตากับครู
พลังชีวิตพี่นิดแหละเนี่ยตอนนี้โอเคตอนนี้ได้นะแต่เวลามาส่งการบ้านทุกทีพลังชีวิตยังอายุ80เนี่ย ฮะ หัวเราะ
โอ้ก็มันตู้มันไม่เบิกบานอ่ะมันตรงกันบ้านมันก็ได้พลังมาติกูรู้
ปลุกมันขึ้นมานะคะเอ้ยกิเลสก็มันอยู่ด้วยกันไปเนอะกิเลสมันมีอยู่แล้วไงอ่ะ อย่าให้มันจัดอย่าให้มันกลืนกินพลังชีวิตเราไปดิ เอ้ยก็ยังไงอ่ะทุกข์ก็ทุกข์แบบมีพลังชีวิตไม่รู้จักหรือไง <laughs> ทุกข์แบบมีพลังชีวิตอ่ะ
ตากูรู้
แบบเนี้ย นะคะก็เหมือนเวลาเลี้ยงน้องบุญเวลาเลี้ยงลูกเอาแต่ละคนเนี่ยมีลูกเนี่ยคนที่มีครอบครัวคนที่มีลูกเวลามีกิเลสนี่มันทิ้งลูกได้ไหมหรือต้องเลี้ยงกันไป
ต้องเรียงกันไปค่ะ
เลี้ยงแบบมีกิเลสนี่แหละถูกไหม
ค่ะ
เหมือนกันกับเรานี่แหละเรานี่แหละมีกิเลสในตัวเรา มันทุกข์ก็ใช่แหละแล้วไงอ่ะทุกข์ก็ต้องอยู่แบบมีพลังชีวิตอยู่กับกิเลสนั่นแหละ เอาพลังชีวิตไปสู้มันหน่อย พลังชีวิตยายนี่แก่แล้วเว้ยเฮ้ย ยายนี่แก่แล้วพลังชีวิตแก่แล้วเสร็จใคร
กิเลสเอาไปกินค่ะครู
โอ้ยตัวก็แก่พลังชีวิตก็แก่แต่แล้วกิเลสมันเป็นไงมันฮึกเหิมไหม ตัวกิเลสมันอะฮะกิเลสแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย
มาเลือกเติมค่ะ
มันฮึกเหิมค่ะ
มันฮึกเหิมตลอดเวลาไหมไอ้เจ้ากิเลสเนี่ยฮะ
ฮึกเหิมค่ะ
มันฮึกเหิมตลอดเวลาแล้วทุกเรื่องไหม
ทุกเรื่องเลยค่ะ
ทุกเรื่องค่ะ
ทุกเรื่องมันเก่งฉกาจเหลือเกินไอ้กิเลสแล้วพลังชีวิตมันเยอะมาก แล้วเรานี่พลังชีวิตไม่พอเนี่ยโอ้ย พลังชีวิตจะตายแหละไม่ตายแหละจะไปสู้มันได้หรือ เข้าใจไหมแต่ละคน ปลุกพลังชีวิตตัวเองขึ้นมานะคะทุกคน พลังชีวิตแห่งความเป็นหนุ่มเป็นสาวว่าไงป้าประคองมีไหม
ขอโอกาส คงสัมผัสตัวจริงของอาใจดีจริงนะ คงเห็นพลังชีวิตท่านเยอะมาก แล้วเวลาท่านหัวเราะนะคะเหมือนโลกนี้ไม่มีความลับอะไรค่ะ คือท่านหัวเราะได้อย่างเปิดเผยแล้วก็ คือโลกนี้สดใสเบิกบานมากเลยค่ะ เราก็พลอยยิ้มไปกับท่านด้วยนะคะตอนที่ท่านหัวเราะนะคะ แล้วเวลาขึ้นเวทีนะคะท่านก็พลังเต็มบึ้มเลยค่ะเพราะว่าตัวจริงท่านมีพลังเยอะนะคะ โดยลักษณะด้วยโครงสร้างทั้งภายนอกและภายในนะคะ ภายนอกท่านก็ตัวใหญ่กำยำสูงอยู่นะคะ แต่ว่าเวลาท่านพูดหรือท่านแสดงออกเนี่ย คงว่าพลังท่านเยอะค่ะคุณลุตัวจริงพลังเยอะค่ะคุณลุสาธุค่ะ
อ๋อเอาตัวจริงพลังเยอะมันเป็นเวลามั้งให้มันเป็นพลังชีวิตเยอะทุกวันดิทุกเวลาดิ นะคะ
เขาอาจจะสำรวมตอนมาส่งกันบ้านก็ได้คุณลุเขาก็เลย ซอฟต์ลงไหมคะอา ต้องถามเจ้าตัวค่ะคุณลุ
ไม่รู้อยู่ไหมทุกคนเลยนะ ปลุกพลังชีวิตตัวเองขึ้นมาอย่าปล่อยให้พลังชีวิตตัวเองแก่ เราอายุเยอะแล้ว เยอะแล้วไงเยอะเป็นแค่ตัวเลขนะพลังชีวิตเราเป็นหนุ่มสาวนะทุกคน เราต้องเอาความหนุ่มสาวมาสู้กับกิเลสเอาความหนุ่มสาวมาสู้กับกิเลสถ้าพลังชีวิตแก่จะสู้กิเลสรอดไหมเนี่ย
ไม่รอดค่ะครูต้อง
ไม่รอดค่ะ
จิตต้องเป็นหนุ่มสาวตลอดค่ะครู
นี่ต้องพลังชีวิตแม่เสน่ห์เอ้ยไม่ใช่แม่เสน่ห์สิโอ้ย แม่เพชรนี่เห็นไหมพลังชีวิตเป็นไงรู้สึกพลังชีวิตเป็นหนุ่มเป็นสาวไหมแม่เพชร พลังชีวิตเขาดิ เวลาเขาพูดแต่ละครั้ง เอาดังนั้นฝึกนะทุกคน พลังชีวิตตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้มันแก่ พลังชีวิตเราจะต้องปลุกขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ตลอด นะคะ ส่วนเวลาพักก็ดับไง ก็นอน หรือพักเบรกก็พักผ่อนนะคะ ส่วนเวลาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย ปลุกพลังชีวิตตัวเองขึ้นมานะคะ ให้มันฮึกให้มันเหิม เพื่อที่จะสู้กับกิเลสจบ ใครจะพูดอะไรไหม หรือคุณรู้เราขอแก่อะเราไม่อยากฮึกเหิมอะเราขอแก่ได้ไหมอะขอพลังชีวิตแบบแก่ๆนี่แหละ ก็เราแก่แล้วอะ <laughs> เราขอแบบพลังชีวิตแก่ๆได้ไหมคุณรู้ได้ไหมได้ไหม
ไม่เอาค่ะครูลูกจะพลังหนุ่มสาวเหมือนน้องๆก็ค่ะครูลูก
เออ นี่ปลุกขึ้นมาเห็นไหม ต่างกันไหมกับที่ไม่ปลุกอ่ะ
ต่างกันครูลูก
เออ พลังชีวิตนี่แหละ ความเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่แหละนะคะ จะมีแรงฮึดสู้ อ่านกิเลสแล้วก็สู้กับกิเลสได้ แต่พลังชีวิตถ้าปล่อยให้เก่าและแก่ลงไปนะ จะเอาอะไรแรงฮึดอะไรไปสู้กับกิเลสแล้ว อ้าวติดตามตอนต่อไปของแต่ละคน แต่ละคนที่ส่งการบ้านมาเนี่ยนะ ไม่ใช่ไม่ฟังนะ ฟังนะคะว่าใครแก่บ้าง ใครวัยรุ่นนะคะ <laughs>